เจ เจ ชิคเก้น ชิ้นส่วนไก่สดมาตรฐานราคาดลใจ เจ เจ ชิคเก้น ไม่ใช่แค่ผู้จัดจำหน่าย แต่เราคือพันธมิตรทางธุรกิจของคุณ เราเข้าใจดีว่าความสำเร็จของร้านคุณเริ่มต้นจากวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม นั่นคือเหตุผลที่เราคัดสรรชิ้นส่วนไก่สดทุกชนิดที่ดีที่สุดจากโรงงานมาตรฐานทั่วประเทศไทย เราให้ความสำคัญกับความสด สะอาด และได้มาตรฐานเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าของเรามีคุณภาพสูงสุดเสมอ นอกจากคุณภาพที่โดดเด่นแล้ว ราคาของเราก็เป็นมิตรกับผู้ประกอบการ ทำให้เรากลายเป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ค้า ร้านอาหาร และโรงงานแปรรูปมาอย่างยาวนาน ด้วยประสบการณ์และความไว้วางใจที่ลูกค้ามีให้ เราพร้อมแล้วที่จะส่งมอบไก่สดคุณภาพดีให้คุณถึงที่ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตไปพร้อมกับเรา อยากได้ไก่สดดีๆ ราคาดลใจ ติดต่อเราได้เลยที่ บริษัท เจ เจ ชิคเก้น จำกัด หรือร้านการ์ตูนไก่สด ตลาดทุ่งพระเมรุ เจ เจ ชิคเก้น สด ใหม่ ได้มาตรฐานเพื่อธุรกิจของคุณ